เมื่อกี้เห็นคุณยายกำลังจะข้ามถนนนะครับ ก็เลยว่าจะ มาดูสักหน่อยพอดีพี่ชายใจดี มาช่วยเดินข้ามไปนะฮะ เห็นใส่เสื้อของเทศบาลตำบลหนองนกทานะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ <laughs> ขอบคุณที่ดูแลลูกค้าเรานะครับ เนี่ยรถผมกำลังมานะครับ ขอบคุณหลายๆพี่
ครับผม ได้ครับ ไป.